สูงสุดในชีวิต แอ๊ว-ศุภลักษณ์ อัมพุช บอสใหญ่เดอะมอลล์กรุ๊ป รับเครื่องราชจากฝรั่งเศส นอกจากคนในตระกูลจะปรีดาแล้ว ลูกน้องในฝ่ายต่างๆของเดอะมอลล์กรุ๊ปต่างก็มาร่วมกันแสดงความยินดีกับคุณแอ๊ว-ศุภลักษณ์ อัมพุช บิ๊กบอสที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากฝรั่งเศส โดยได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นอัศวิน จากฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ผ่านมา แต่เพิ่งได้มอบหมายให้ His Excellency มิสเตอร์ Thierry Mathou เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย เป็นผู้แทนมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่คุณแอ๊ว-ศุภลักษณ์ เมื่อวันก่อน สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า